ผมเติบโตมาจากเป็นนักวิชาชีพนะครับ ผมเรียนวิศวกรรมศาสตร์จบวิศวกรรมโยธามา
ครับ
ก็เริ่มต้นก็ รับราชการอยู่กรมทางหลวง1 ปี
อืม
นะครับ ปี 2510 นะก็ทางราชการก็ส่งไปคุมงานก่อสร้างถนนที่
ครับ
กาฬสินธุ์สกลนครทางขึ้นภูพานในสมัยนู้น
ครับ
ทำได้1 ปี สนุกนะครับสตังค์ไม่พอใช้
สนุกแต่ไม่มีสตังค์
ครับไม่มีสตังค์นะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่เงินนะครับเงินไม่ใช่ กุญแจไปสู่ความสำเร็จนะครับแต่เงินเอาไว้ซื้อกุญแจ
อืม <laughs> อันนี้ต้องจดเลยนะฮะประโยคสำคัญนะฮะคำคมของวันนี้เลย
นะครับเอาเงินไว้ซื้อกุญแจ ก็พอดีมีบริษัท เอกชนเข้าไปรับงานก่อสร้าง บูรณะถนนจากตัวจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าเขื่อนสิริกิติ์
ครับ
เพราะกำลังจะสร้างเขื่อนสิริกิติ์เขาหาในช่างที่จะไป มีความรู้ทางด้านทำถนน
ครับ
พอดีผมอยู่กรมทางก็มีคนมาทาบทาม ก็เจรจากัน จริงๆก็ยังไม่อยากออกกันนะครับก็กำลังสนุกกับการทำงาน
อืม
มันอยู่ในแดนผู้ก่อการร้ายก็สนุกดีตรงนั้นนะครับ แต่อย่างที่ผมกราบเรียนว่า มันต้องหาเงินไปซื้อกุญแจเขาจ้างประมาณ
ครับ
รวมเบี้ยเลี้ยงด้วยประมาณ5 เท่าของเงินเดือนราชการตอนนั้น ปี 2510 ผมได้เงินเดือน
อืม
1,250 บาท จ้างผมไปรวมเบี้ยเลี้ยง 6,000 อะไรก็อยู่ไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ออกไปทำถนนก็ใช้ชีวิตทำอยู่กับภาคเอกชนมารวมทั้งหมดเลย20 ปี ก็ สร้างทางวางท่อขุดบ่อเจาะอุโมงค์สร้างโรงงานทำเขื่อนระบบชลประทานนะครับระบบประปาระบบกำจัดน้ำเสียทำสะพาน ก็มีประสบการณ์ด้าน วิศวกรรมโยธานี่เยอะนะครับ
ครับ
ทำมาจนถึงอายุประมาณ40แล้วครับ ก็มามีความรู้สึกว่า ยังอยากจะมีอิสระมากกว่านั้นนะครับ
อืม
คนเราต้องการอะไรครับ อิสระสองอย่าง อิสระทางด้านการเงินกับอิสระในด้านความคิดที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำใช่ไหมครับในการ
ในการใช้ชีวิต ครับ
ผมก็เห็นว่าผมพอมีประสบการณ์มาบ้างแล้ว ก็เลยไปจดทะเบียนบริษัทฤทธาไปปี 30 นะครับ
อ๋อ
แต่ยังออกมาทำทันทีไม่ได้เพราะงานที่ยังผูกพันอยู่ก็ต้องทำให้เสร็จก่อน
ครับ
นะมันก็มา active จริงๆปี 32
หลายคนชมด้วยว่าชื่อฤทธาเป็นชื่อที่มีพลังมาก ตอนนั้นคิดยังไงถึงตั้ง
ชื่อฤทธาผมเอามาจาก ชื่อเรือของคุณพ่อผมสมัยผมเด็กๆนะคุณพ่อ
โอ้ครับ
มีเรือนะครับอยู่นครสวรรค์ ชื่อสอจุดและก็ฤทธาแต่พอมาตั้งเป็นบริษัทกลัวมันจะเรียกยากแล้วก็ใช้คำว่าฤทธาคำเดียว
อ๋อ
นะครับ
อืมครับ
ตอนมาตั้งก็เลย คุณพ่อเสียไปก่อนแล้วนะครับก็เลยอธิษฐานในใจว่าขอชื่อมาเป็นสิริมงคลเอามาทำมาหากินนะครับ
โอ้โห
ก็เลยตั้งบริษัทฤทธา
ครับ
ฤทธาแปลว่า success ครับเป็นภาษา สันสกฤตตรงกับภาษาบาลีว่าคำว่าอิทธิอิทธิบาทสี่นะแปลว่าสำเร็จนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ภาษาสันสกฤตนะฮะฤทธาภาษาบาลีก็อิทธิ
ครับ
นะครับทางแห่งความสำเร็จ success นะครับ
โอ้วันนี้เราได้ความรู้ภาษาไทยเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ครับนั่นคือการตั้งบริษัทครั้งแรกตอนอายุประมาณ 40ฤทธาเริ่มต้นขึ้นแล้ว
นะก็ ครับ ครับพอเริ่มออกมา ตอนจะออกมาก็ชวนน้องๆที่ ทำงานอยู่ด้วยกันนะ ออกมาอีกสองท่านซึ่งปัจจุบันนี้เป็นผู้จัดการใหญ่คนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้จัดการทั่วไปคนที่ทำงานอยู่ด้วยกัน
ครับ
นะครับก็ร่วมงานกัน ผมทำงานมา 20 ปีเนี่ย ผมก็มีผู้ร่วมงานที่เป็นวิศวกร เยอะนะ ผมโชคดีนะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยวิศวกรมีน้อย เริ่มต้นเลยก็ เป็นในช่างโครงการเลยครับ ทำรับงานทำทั้งที่ยังขาดความรู้ในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องการเงินเรื่องกฎหมายไม่รู้เลยนะครับมีแต่ความรู้ทางช่างอย่างเดียวแต่ได้รับมอบหน้าที่ให้มาทำในช่างเป็นในช่างโครงการควบคุมดูแลในการก่อสร้างทั้งหมด60
ครับ
กิโลเมตรนะอุตรดิตถ์ไปถึงเขื่อนสิริกิติ์ ก็ศึกษาเอาครับแล้วก็ทำนะครับ ได้มีโอกาสไปทำสนามบินอู่ตะเภาไป overlay สมัยเครื่องบิน B-52 บินไป bomb เวียดนาม
อ๋อครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่ง มันบินขึ้นไปแล้วมันถูกยิงกลับมาลูกระเบิดยังไม่ทิ้งมันก็ขอลงทั้งลูกระเบิดแล้วผมก็กำลังทำงานอยู่ ก็เกือบไปเหมือนกัน
ต้องวิ่งหนีนะครับ
ครับครับนะครับ พอมา คิดตั้งบริษัทก็มานึกในใจว่า ดูเขารวยช่วยเขาวิ่งมา20 ปีแล้วนะฮะ
อืม
มันควรจะทำของเราเองได้
ครับ
ก็ออกมาตั้งบริษัทสตังค์ไม่มี นะครับทำงานเก็บเงินได้จดทะเบียน1 ล้านบาทปี
อืม
2530 นะวันนี้550 ล้านนะครับ
อืมขอเสียงปรบมือซะหน่อยนะฮะแม่
ครับ
500เท่าในเวลาไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา
ครับครับ
ครับ
นะครับ
แล้วตอนเริ่มตั้งฤทธาเนี่ยครับคิดยังไงว่าเฮ้ยเราจะสู้กับผู้รับเหมารายใหญ่ที่เขามีอยู่ในประเทศในขณะนั้นยังไงฮะ
คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ พอออกมาทำงานพอทำเป็นของตัวเอง ผมไม่ยากสำหรับผมนะฮะเพราะช่วงนั้นเนี่ย ผมค่อนข้างจะมีคนรู้จักมากพอสมควร ในสมัยนั้นนะ
อืม
ผมเป็น
โดยเฉพาะเรื่องของฝีมือถูกไหมครับ
วิศวกรรุ่นแรกๆรุ่นแรกเลยก็ได้ว่าได้นะที่เจาะอุโมงค์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่มาทำรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยผมเป็นคนเจาะอุโมงค์ระบบเนี่ย เรียกว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยก็ได้นะฮะทำอุโมงค์ส่งน้ำประปานครหลวงให้กับการประปานครหลวงจากประชาชื่นมาถึงถนนปฏิพัฒน์ลึกลงไปใต้ดิน
โอ้โห ครับ
20 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง outside diameter 4 เมตร 19 inside 3 เมตร 40 ความยาว 1229 เมตร
สมควรแล้วครับที่สำเร็จครับเป๊ะมากข้อมูลแม่นจริงๆนะ
นะครับอันนี้ก็เคยทำมานะครับโครงการใหญ่ๆ300 ล้าน 500 ล้านทำมาหมดแล้วนะ
ครับ
คราวนี้พอ มารับจ้าง ก็ไม่ยากครับพอผมออกมารับจ้างก็บริษัทที่รู้จักเฒ่าแก่ที่เคยรู้จัก คนที่เคยรู้จักก็พอบอกว่าเรารับงาน
ก็เรียกหาเรา
เขาก็แบ่งงานมาให้ทำค่อยๆเติบโตพัฒนามาจากเริ่มกันก็ 3-4 คนก่อนเนี่ยนะครับจดทะเบียน1 ล้านบาทไปเช่าออฟฟิศเล็กๆไว้ก็พัฒนามาจนปัจจุบันนี้นะครับใช้เวลาประมาณ
ครับ
active จริงๆประมาณปี 32 ก็ ที่58ก็26 ปีเต็มๆนะครับก็รับงานอยู่ประมาณปีละสัก
ครับ
แอเวอเรจก็ 15,000 ล้านต่อปีในช่วง10 ปีหลังนี้นะครับที่ทำอยู่ครับ
ครับ ครับ